Clap.
Go.
Clap.
Go.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KR Smart Car ครับวันนี้จะมาเอ่อรีวิวนะครับผมเป็นรถกระบะ Isuzu D-Max Platinum นะครับผมก็มาในรูปโฉมของปี ศูนย์แปด นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เอส แอล เอ็กซ์ นะครับก็จะได้เป็นกระจังหน้าเงานะครับผมได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยเลยนะครับ รถคันนี้นะครับก็ต้องย้ำกันอีกทีนะครับผมว่าเป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับ สีตัวรถน่าจะได้เป็นสีขาวมุกนะครับ ลองดูสังเกตกันนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาถึงด้านล่างนะครับผมก็จะได้เป็นล้อแม็กนะครับผมที่ติดมากับเจ้าของเดิมเลยนะครับ เป็นล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะครับผมขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ที่มากับเจ้าของเดิมนะครับผมอ่าแล้วก็มาดูซุ้มล้อด้านในนะครับ ก็สังเกตเห็นง่ายๆนะครับว่ารถไม่มีร่องรอยการเคลมไม่มีร่องรอยการชนมาเลยนะครับ ก็ยังเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้สภาพดีแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็มาดูถึงกระจกมองข้างนะครับ ผมก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ผมตรงมุมกระจกนะครับแล้วก็จะได้เป็นกระจกโครเมียมนะครับ ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ผมเราจะบอกว่าใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ผมอันนี้ก็จะได้เป็นตัว Highlander แท้นะครับ ตัว Highlander แท้เลยนะครับ ผมก็จะมีเป็นโป่งซุ้มล้อนะครับสำหรับตัวสูงอ่าแล้วก็ชุดบันไดข้างนะครับ ผมมือเปิดเงาแล้วก็เอ่อคิ้วกันสาดนะครับ ติดตั้งให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูลองชมกันรอบๆนะครับผมอ่าอันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับผม ดี ดี ไอ i-Tech นะครับ ก็จะมีเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แต่ว่าจะยังไม่มีเรื่องระบบถุงลมนิรภัยเข้ามานะครับสำหรับ D-Max เก่านั่นเอง ถ้าเรียกกันง่ายๆนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องด้านหลังก็จะเป็นกันชนท้ายนะครับวันนี้ก็สำหรับรถตัวสูงก็ติดตั้งให้ลูกค้าไปเลยนะครับก็จะได้เวลาขึ้นลงสะดวกง่ายๆ นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นตัวแพลทินัมนะครับแพลทินัมก็น่าจะประมาณปี ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า อะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเอกสารหน้ารถกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูด้านในเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปติดเครื่องด้านนู้น อันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับก็จะได้เป็นคอนโซลสีดำตัดกับสีเทานะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมสีเทาดำอ่าแล้วก็ลายเบาะก็จะเป็นลายตารางตามรุ่นของเขาเลยนะครับสำหรับอีซูซุ อ่าประมาณนี้นะครับผมภายในนะครับอาจจะดูด้านหลัง อ่าถึงอีซูซุรุ่นนี้นะครับผมแคปจะเปิดไม่ได้แต่ว่าภายในก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นภายในเดิมเลยนะครับเจ้าของเดิมใช้รถมาดีมากนะครับเจ้าของเดิมก็คือเป็นผู้หญิงใช้รถนะครับเขาก็ออกป้ายแดงลำดับแรกมาเลยนะครับซื้อเงินสดมานี่ก็มาขายต่อให้เรา นะครับ อ่า เรื่องเกียร์นะครับผมอ่าเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แมนนวลห้าสปีดนะครับสำหรับ ดีแม็กซ์ โฉมเก่า อ่าประมาณนี้นะครับ ระบบเบรกมือนะครับผมเก๊ะตรงกลางนะครับก็จะมีเก๊ะด้านล่าง อ่าไว้ใส่ของประมาณนี้ นะครับแล้วก็เก๊ะด้านบน ไว้ใส่บัตรใส่อะไรได้นะครับเล็กๆน้อยๆอ่าแล้วก็มาถึงด้านคอนโซลกลางนะครับก็จะเป็นพวกระบบแอร์นะครับปรับแมนนวลระบบ เครื่องเล่นนะครับผม เอ็ม พี สาม วิทยุ ซี ดี นะครับผมเล่นได้ตามปกติ อ่าหรือว่าถ้าคุณลูกค้านะครับไม่ถูกใจก็ออกรถไปแล้วนะครับจะไปเปลี่ยนใส่จอทัชสกรีนจอบลูทูธอะไรก็ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเบ้าถอด ที่ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ อ่าลองดูกัน นี่จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ก็ลองดูความสดความใหม่นะครับผมตามรุ่นนะครับก็ถือว่าสวยในรุ่นของเขานะครับ อ่าเพราะว่ารถมันก็ปีลึก ลงไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันสักนิดหนึ่งนะครับผม เลขไมล์นะครับ อ่า วิ่งอยู่หนึ่งแสน หกหมื่นหกพันกว่ากิโลนะครับผม วิ่งอยู่หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันกว่ากิโล นะครับผมสำหรับรถปีศูนย์แปดก็ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ ใช้งานน้อยมากเลยนะครับผม อ่า แล้วก็พวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็ เจ้าของเดิมนะครับหุ้มหนังมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ด้านบนนะครับ ฝ้าเพดานนะครับผม ก็ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้งาน ได้อย่างดีนะครับ สะอาดใหม่ นะครับผม แล้วก็ลองดู รอบๆนะครับ อ่ะ แล้วก็แจ้งเรื่อง ราคานะครับผม อ่า คันนี้นะครับผม อ่า ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำอีกทีนะครับผม ราคาที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็น Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว Platinum ปีคศศูนย์แปดนะครับ อ่า ลองดูกันใกล้ๆนะครับผม เป็นรถลำดับแรกเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่า จดทะเบียนนะครับ สิบแปดพฤษภาคมห้าสอง ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นปีศูนย์เก้าหรือเปล่าที่จดทะเบียนนะครับ ยังไงก็คุณลูกค้าลองไล่ปีพศดูนะครับ แต่ว่าคศมันศูนย์แปดนะครับ รถลำดับเดียว อันนี้ก็สำหรับราคานี้นะครับ จะมีเป็นโปรโมชั่นนะครับผม รับเงินสดกลับบ้านทันทีนะครับผม สองหมื่น บาท หรือจะดูเป็นส่วนลดไปเลยก็ได้นะครับผม ถ้าส่วนลด สองหมื่น บาท ก็จะเหลืออยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับผม อ่ะ จะลองมาดูกันใกล้ๆได้เลยครับ ก็สำหรับรถปีศูนย์แปดนะครับ คันนี้มั่นใจได้เลยว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ก็ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิมปกตินะครับผม อ่า ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจนะครับผม น็อตฝากระโปรง น็อตแก้มนะครับ ยังอยู่ที่เดิมปกตินะครับผม อ่า ประมาณนี้เราดูลองชมกันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นซีลกาวฝากระโปรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีลกาวเดิมๆอยู่นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยปีรถแล้วก็อายุรถนะครับ มันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนรถใหม่สักเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เรื่องระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ก็จะอยู่ด้านฝั่งนี้นะครับผม อ่า แล้วก็มีพวกเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีรับประกันให้คุณลูกค้านะครับ ยังอยู่ในรับประกันก็ถ้ามันเป็นอะไรก็เอาเข้ามาเปลี่ยนมาเคลมฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็เรื่องเครื่องยนต์ก็มีรับประกันให้ตามที่บริษัทกำหนดเลยนะครับ อ่า ก็รถ คือปีค่อนข้างที่จะลึก แต่ว่าเรื่องคราบน้ำมันคราบอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังไม่มีเยิ้มสักเท่าไหร่นะครับ อ่า คานหน้านะครับผม ระบบหม้อน้ำนะครับ ก็ลองดูลองชมกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ คุณลูกค้าให้ดูความ เดิมของรถคันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม อันนี้ฟิล์มกาวฝั่งนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ย้ำกันทีนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับผม สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ Platinum นะครับ ปี สองพันแปด นะครับผม ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ก็เอ่อเป็นตัว Highlander แท้เลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเอ่อไม่รับโปรโมชั่นเป็นเงินสดกลับบ้านก็ รับเป็นส่วนลดไปเลยก็ได้นะครับผม ก็จะเหลืออยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ เวลานะครับผมก็จะ โปรโมชั่นนี้นะครับ ก็จะอยู่ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
สี่
สี่ นี้นะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ